วัดเจ้าจันทร์ศรีสัชนาลัย นอกจากนั้นอีกอันหนึ่งคือที่มณฑปที่วัดเจ้าจันทร์ วัดเจ้าจันทร์อยู่ที่เมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งทฤษฎีเดิมบอกว่าเป็นปรางขอมที่อยู่ตอนเหนือสุดของประเทศไทย คืออำนาจขอมขึ้นไปอยู่เหนือสุด นี่เป็นแหล่งสุดท้าย ผมเองข้องใจมานานแล้วเพราะผมไม่เชื่อ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นชาตินิยมเกินไปก็เป็นได้ และที่ว่ามีขอมในเมืองไทย ผมว่าไม่จริง ผมจึงขึ้นไปที่วัดเจ้าจันทร์ ในสายตาช่างของผม ผมบอกว่า วัดเจ้าจันทร์เป็นปรางรุ่นแรกแบบอินเดียใต้โดยฝีมือไทย แต่ว่าคติเดิมบอกว่ามีปรางที่ไหนก็ต้องมีขอมที่นั่นผมก็พิสูจน์ดูแล้วครั้งก่อนๆที่ผมไปเอง วัดเจ้าจันทร์กับวัดศรีสวายเป็นปรางรุ่นเดียวกัน และมีลักษณะเหมือนกับปรางแขกที่ลพบุรี คือเป็นปรางแบบอินเดียใต้รุ่นแรกๆที่เข้ามาในเมืองไทย ยังไม่มีการตกแต่งลวดลายอย่างไร และปรางไทยกับปรางขอมมีข้อสังเกตง่ายปรางขอมมีลักษณะเป็นพุ่มปลายแหลมพนมเข้าไป แต่ปรางไทยจะตรงตรงเข้าไป แล้วเอวของปรางจะอ่อนช้อยเข้าข้างใน และปรางขอมเองดูจะตรงตรงทื่อๆ สังเกตได้ง่ายๆไม่ยากเลย ฉะนั้นผมก็ดูว่าวัดเจ้าจันทร์ต้องเป็นปรางไทยรุ่นแรกในสมัยสุโขทัยแรกตั้งพร้อมๆกับวัดศรีสวาย และที่ว่าเป็นวัดรุ่นแรกๆหรือเป็นปรางรุ่นแรกๆเทียบกับลพบุรีได้ ก็เพราะวัฒนธรรมของละโวจะต้องขึ้นไปที่สุโขทัยด้วย จะเห็นได้ว่าในตำนานเมืองเหนือก็ดี ในพงศาวดารโยนกก็ดี ในจารึกก็ดีบอกว่าเมื่อพ่อขุนรามคำแหงยังเด็กอยู่นั้น ได้เคยลงมาเรียนหนังสือที่เมืองละโว พร้อมกันกับพ่อขุนงามเมืองเจ้าเมืองพะเยา แล้วก็พ่อขุนเมงรายที่ครองเชียงใหม่ ก็มาเรียนหนังสือที่เมืองละโว ทำไมจะไม่รับวัฒนธรรมของเมืองละโวขึ้นไป โดยเฉพาะปรางที่สร้างรุ่นแรกๆในละโว ก็ถูกนำเอาไปสร้างในสุโขทัยด้วย เป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมที่เข้าร่วมสมัยกัน ทีนี้อยากจะรู้ว่าสร้างในสมัยไหน ก็เลยลองถามคุณศรีเพ็ญว่า วัดเจ้าจันทร์สร้างในสมัยไหน คุณศรีเพ็ญก็บอกว่า สร้างในสมัยพ่อขุนรามคำแหง แต่ว่าสร้างให้กับแม่ของท่าน ก็ตกอยู่ในลักษณะหรือสมัยใกล้เคียงตอนต้น ติดต่อสมัยสุโขทัย และเมื่อเทียบอายุได้กับวัดศรีสวาย คือวัดศรีสวาย ผมก็ลองให้ถามดูว่าสร้างในสมัยไหน ปรากฏว่าได้ความว่าสร้างในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ซึ่งจากสมัยพ่อถึงสมัยลูก ศิลปะในช่วงไม่ถึงร้อยปีจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย จะมีความใกล้เคียงกันมาก นี่ก็เป็นหลักฐานอันหนึ่งที่ว่าเป็นปรางของไทยในช่วงไม่ใช่ขอมสร้างแน่ ทั้งทางหลักฐานที่เราติดต่อกับหลักฐานทางด้านวัตถุ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพอใจ ในเรื่องของการพิสูจน์ว่าเป็นของไทย และอำนาจขอมไม่มีในเมืองไทยแน่ๆ วัดนางพญาศรีสัชนาลัย อีกอันหนึ่งคือวัดนางพญา วัดนางพญาเป็นวัดหนึ่งที่อยู่ในเมืองศรีสัชนาลัย เป็นวัดที่สวยงามมาก เป็นวัดขนาดใหญ่ มีพระวิหารใหญ่มากทีเดียว และวัดนี้ทำแปลกกว่าวัดอื่นๆ คือมีการปั้นปูนลวดลายประดับภายนอกตัวอาคารทั้งหมด การปั้นปูนที่เป็นลวดลาย เราได้ลองเทียบเคียงกันดูว่า การปั้นปูนลวดลายต่างๆนั้นจะอยู่ในยุคใดสมัยใด ก็ปรากฏว่าการปั้นปูนในวัดนางพญาอยู่ในสมัยอยุธยาตอนต้น อยุธยาตอนต้น เริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองลงมา หมดณสมัยพระบรมไตรโลกนาถ ในยุคนี้ลวดลายต่างๆมีลักษณะคล้ายกัน ทั้งสุโขทัยและทั้งอยุธยา และโดยเฉพาะวัดนางพญา ตัวลายซึ่งเป็นแม่ลาย แม่ลายของไทยคือมีลายนกสามตัว ลายประจำยาม ลายกระจัง และลายดาวที่เป็นแม่แบบ ที่นำไปสู่ลายต่างๆได้ ที่นำไปคิดลายต่างๆมีลักษณะเหมือนกันคือ วัดนางพญา มีลักษณะเหมือนกันกับที่อยุธยา คือในสถูปหรือพระเจดีย์สามองค์ที่วัดพระศรีสรรเพชญ ที่สร้างในสมัยพระบรมไตรโลกนาถก็เหมือนกัน อันนี้แสดงให้เห็นว่า สกุลช่างแบบช่างเหมือนกัน ฉะนั้นจึงอยู่ในยุคเดียวกัน ทีนี้ผมก็ลองให้ถามว่าวัดนี้ใครสร้าง ก็ปรากฏว่าเป็นพญาลี้ไทยสร้างให้ย่าของท่าน ซึ่งตรงนั้นเป็นบ้านหลวงเดิมที่ย่าของท่านอยู่ ซึ่งเป็นคติอันหนึ่ง ที่โบราณเขามักจะสร้างวัดทับที่บ้านเกิดของบุคคลสำคัญ เช่น วัดวังชัยในอยุธยา ก็เป็นบ้านเดิมของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเมื่อครองราชย์แล้วก็สร้างวัดวังชัยทับที่นั่น หรือวัดบรมพุทธารามก็เป็นวัดที่สร้างทับที่บ้านเดิม หรือบ้านหลวงของสมเด็จพระเพทราชาก็สร้างทับที่อย่างนี้ นี่เป็นคติที่ต้องตรงกันที่พญาลี้ไทยสร้าง และในสมัยพระยาลี้ไทยนั่นเองก็น่าเชื่อได้ว่า เป็นวัดร่วมสมัยกับอยุธยา เพราะศิลปะถ่ายทอดรูปแบบคล้ายคลึงกัน อันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่ง ที่ช่วยเราได้มีความเชื่อในเรื่องวิธีการที่พิสูจน์ในเรื่องของวิญญาณ ในเรื่องของกาลเวลาที่ตกค้างในอดีตได้วิธีหนึ่ง โดยที่เป็นประสบการณ์อันหนึ่งที่ผมได้ประสบมา แล้วผมก็ได้เรียนท่านตั้งแต่ต้นว่าผมเป็นคนเชื่อยาก และเชื่อนั้นต้องมีเหตุผล และจากการที่ผมมาเชื่อในเรื่องเหล่านี้ ก็เชื่อโดยที่ว่า สิ่งที่ผมพบแล้วผมต้องนำเอาไปพิสูจน์เอาไปเทียบเคียง ให้มันได้หลักฐานยืนยันกันแน่นอนว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องเลื่อนลอย และต้องยอมรับว่า บุคคลที่เป็นเครื่องมือนั้นต้องเป็นบุคคลที่เราเชื่อได้ ในตอนนี้ ผมขอพูดอย่างจริงๆและตรงไปตรงมาว่า บุคคลที่เป็นเครื่องมือนั้น ในความรู้สึกของผมผมเชื่อได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ขอรับว่าเชื่อได้มากกว่านี้ เชื่อได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นผมมีข้อกังขาในใจ อาจจะเหมือนท่านที่นั่งฟังอยู่นี้ คือว่าภูมิเดิมของผู้ที่เป็นเครื่องมือให้เรานี้ เราไม่สามารถจะวัดว่า ท่านมีความรู้ทางประวัติศาสตร์ มีความรู้ในศิลปะ มีความรู้ในประเพณีในศาสนามากน้อยเท่าไหร่ แต่ว่า เราจะขจัดสิ่งเหล่านี้ได้ โดยเชื่อเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ ก็ต้องอาศัยเวลา อาศัยเรื่องราว อาศัยเหตุผล ที่เราจะป้อนเข้าไปพิสูจน์ให้มากกว่านี้ และก็ทำสถิติว่า สิ่งที่เราเชื่อนี้ตรงกับทางวัตถุมากขึ้นมากขึ้น ความเชื่อของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้น แต่ในขั้นนี้ ผมขอรับด้วยตัวเองว่าเชื่อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะยังติดใจว่า ท่านเหล่านั้นคือผมเอง บางครั้งก็สงสัยว่าทำไมจึงตอบได้จริงๆ จริงจนเราไม่เชื่อว่าเป็นจริง เพราะมันตรงเกินไป แต่เราก็มานั่งใคร่ครวญว่า สิ่งที่เขาตอบมานี้ได้เคยศึกษามาก่อนไหม และสิ่งที่ศึกษามานี่ มันกว้างขวางพอที่บุคคลทั่วไปจะรู้ไหม เป็นเรื่องข้อกังขาอยู่อย่างหนึ่ง แต่ในระยะนี้ผมยอมรับว่า เป็นวิธีการศึกษาอันหนึ่ง ซึ่งเราต้องยอมรับว่า มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ ถึงแม้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นว่าคาร์บอนเทสนั้น ในครั้งแรกก็ไม่มีใครเชื่อ แต่ต่อมา การพิสูจน์และการค้นคว้าต่างๆก็เกิดความมั่นคงขึ้น และในปัจจุบันนี้ก็เชื่อว่าเป็นเรื่องสากลแล้ว วิธีการที่อาจารย์พรได้ศึกษาแนวนี้ ผมก็เชื่อว่า ต้องอาศัยเวลาอีกพอสมควร และเราก็ต้องไม่ปฏิเสธ ในเมื่อเรายอมรับว่าการศึกษานั้นมีค่า และยิ่งการศึกษาเกี่ยวกับการพิสูจน์ สิ่งที่เป็นเรื่องภายในตัวของเราเอง โดยเฉพาะเรื่องของกรรม ถ้าเราพิสูจน์ได้ในเรื่องนี้ ผมคิดว่า สังคมของมนุษย์จะน่าอยู่ขึ้นมาก เพราะถ้าเราคิดว่า ในความคิดของผมคิดว่า คนทุกคนกลัวว่า คนอื่นเขาจะรู้ความชั่ว รู้ทัน รู้กรรม รู้สิ่งที่เราทำ โดยที่ว่า เราอาจจะปิดบังคนอื่นเขาได้ในเวลาหนึ่ง แต่เวลาข้างหน้าเราปิดบังไม่ได้ เราก็อาจจะไม่ทำในสิ่งนั้น เมื่อไม่ทำในสิ่งนั้น เมื่อคนไม่ประกอบสิ่งที่ไม่พอใจของตนเอง และไม่เป็นที่พอใจของคนอื่นได้แล้ว ผมคิดว่า สังคมนี้จะน่าอยู่ จะเป็นสังคมที่สมบูรณ์ที่สุด ก็โดยที่ว่า เราต้องอาศัยสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นเครื่องประกาศให้คนทั้งหลายยอมรับ แต่สิ่งที่ผมมาพูดในวันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า ผมมาขอร้องให้ท่านต้องเชื่อตามผม เป็นเพียงประสบการณ์ส่วนหนึ่ง ที่เราไปพิสูจน์กัน ไปค้นคว้ากัน เป็นเหตุผลรับรองความเชื่อของบุคคลเพียงคนหนึ่ง แล้วก็เป็นเหตุผลที่สนับสนุนว่า แนวค้นคว้าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ศึกษาค้นคว้า หรือร่วมกันศึกษาค้นคว้าให้กว้างขวางขึ้นไป เราก็อาจจะพบความจริง ในเวลาที่ผมคาดว่าคงไม่นานนัก ถ้าลงมือทำกันจริงๆ สำหรับประสบการณ์เกี่ยวกับการศึกษาในด้านหนึ่งของผมในทางนี้ ก็เห็นจะต้องยุติลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่ให้เวลารับฟังผมตลอดมา ขอบคุณครับ